ครับสวัสดีครับมื้อนี้ดีเจเงาะป่าสิพามาหาหน่อไม้ครับ
มันไปกดบ่
วิถีคนอีสานที่ขึ้นภูลูกนี่ครับมื้อนี้ นะครับ ถ้าเบิ่ง ฝีมือ ถ้าเบิ่งฝีมือผมมื้อนี้
ฝีมือฝีมือผมก็
ครับมีแต่นายพัน
ครับเสี่ยงฟงดงครับ
เสียงฟงดงกับเงาะป่าสีเขาป่ามื้อนี้ สีพาพี่น้องขึ้นไปเอาหน่อไม้ ถ้าเบิ่ง ตอนจบครับ รับรองฝีมือ สวัสดีครับ เบิ่งผลงานผมครับบัดนี้มาเห็นเป้าหมายแล้ว หน่อไม้ โอ้หลายอยู่ครับหลายอยู่ อันนี้คือ หน่อไม้ หน่อใหญ่อยู่ อันนี้หักเอาครับ อื้อหือ ว่าล่ะ ขุดเอาไปอีกหน่อนึงอยู่ข้างในเอาในนอกบัดนี้ โอ้หาแนวเสียบเอากัน อื้อหือ โอ้โทษโทษ เอาไงเหรอเนี่ย
น้องเต้น้อยหน่อยอยู่ในโพอีกหน่อยนึงน่ะ
เออมันหลายนออยู่เปีย มันเอาไว้ได้ ฮะ
เดี๋ยว ย่างมาจากทั้งพี่
โอ้มวนกบพี่น้องเอ้ยหาหน่อไม้ ได้เพิ่นหู
ไปยัง
นี่ของนอกโอเคนะเสียงเอาหน้าเต้ยหน้าเต้ยเจ้าเพชรน้ำมันขึ้น
โอ้ ไงอยู่
มันต้องเอาเสียม
ไปยัง
โอ้มันลำบากกันเนาะ
เดี๋ยว
นอนหน่อยแค่
เดี๋ยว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  เออ
นอนสัก
อืม พาซับหน่อไม้
ขวางไว้ดูมันก็ได้ นั่นหยัง มันพอมาอีกสักมากันนั่นละ
ดิวที่แกนตอดบ่
เออมันสั่นอยู่ยักษ์
เออ
แข็ง
โอ้ สองนอก็อยู่ได้แล้วครับมื้อนี้ อันนี้ก็น้อไม้เอ้า อีกนอนึงอีกนอนึง ขวามือเนี่ย มันอยู่เลิกเพิ่นวะ เอายังไงวะ เดี๋ยวว่างก่อนว่างก่อน
เขาได้ส่งรองเท้าครับ
เพิ่นขั้นเด้เพิ่นไปหาหน่อไม้
ข้าวครับเขาไปดูหน้า เขาดูหน้าอย่างนั้นเลย
เอาเลย น้ำใสดี
วัดหลวงพี่โก้
ต้นมะเขือต้นต้นมะเขือต้น
เป็นแบบปลาล้อง
ก็หาทำไม
เจ๊เจ๊ ไป
หาดู
โอ้
เดี๋ยวออนก็จะลงใช่ไหม
ยังยังมีป่าความเนี้ย
ฝาก
มียัง
ฝากไว้
มีป่าความ
ตัวจะโดดเด้อ หน้ามันลงบ่
เจ้าก็รู้อยู่ว่าหนูบ่มักเล่นน้ำ
อารมณ์อยู่บ่
พี่ดากะสิลงบ่
สไลด์ลงได้แต่มันลึกอยู่นะ
สวยให้รวยมาก
พอแล้วนะพอแล้ว นี่หินร่องล่าง พี่ดาครับไอ้น้ำ
มันมีมันมีโดดได้
พี่ดาครับฟังไม่มีโดนได้
โดดลงโดดลงมาเลยลึก
เย้
ไปกระโดดได้
เย้มามามา โอ้มึงอ่ะ
ตรงนี้กระโดดได้
โดดมาเลย
พี่ดายืนนะ
โอ้ สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นน้ำตก น้ำตกไอ้ทับแขกคนมาค่อยมาเที่ยวคนมาค่อยรู้ว่าครับมึงเนี่ย น้ำเย็นดีบรรยากาศงามครับ หลังจากหาเห็ดแล้ว หลังจากหา
หาหน่อไม้
หาหน่อไม้เห็ดแล้วนี่ คนมากันคันค่ายครับ ได้พาผู้สาวมาเล่นน้ำบรรยากาศดีครับ แต่ว่าคนบ่ค่อยคือยังคนบ่ค่อยรู้จักมึงนี่ครับ เพิ่งรู้จักธรรมชาติงามๆอยู่จังหวัดชัยภูมิก็อีกหนึ่งจุดนึงครับเป็น เป็นจุดที่น่าเที่ยวครับ ภูเขาอ้อมรอบ แล้วก็มีน้ำตกแอบแฝงอยู่ในร่องน้ำครับ ขอบคุณครับแล้วเจอกันไหมครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่เขื่อนห้วยกุ่มครับ จังหวัดชัยภูมิ อำเภอ คอนสารมั้ง คอนสารธรรมชาติสวยงามครับ จนเห็นธรรมชาติสะดุดจนต้องจอดรถถ่ายคลิปครับ คนครับมีคนหาปลาพร้อม ธรรมชาติเพิ่นนี่สวยงามแห้งไหล อยู่ในป่าในเขา เขื่อนอยู่ในหุบเขาครับ สุดลูกหูลูกตาวันนึงก็ไปเล่นน้ำตกมาครับ อยากให้ทุกคนเขามาเที่ยวนี่นี่ครับมีจุดแคมปิ้งพร้อมนะครับมีจุดกางเต็นท์พร้อม มุมนี้ก็สิมีคนหาปลา ประมงพื้นบ้านครับ ผมมาจอดอยู่สันเขื่อนพอดี เห็นวิวงามบรรยากาศดีเลยถ่ายมาฝากเพื่อนๆครับ